ครับสวัสดีครับเช้านี้กับพามาเบิงบรรยากาศงานของ พ่อตู้บุญนะครับ มื้อนี้ก็ญาติพี่น้องเฮ็ดบุญกระดูกนะครับ นิมนต์พระมา ฉันเช้านะครับ อยู่บ้านแล้วก็ตั้งกองบุญนะครับ ก็มีชาวบอกชาวบ้านนะครับ มาร่วมบุญนะครับ ตักบาตร ทำบุญตักบาตรอยู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้า ช่วงนี้พายุเข้านะครับฝนกระตกรินหมดมือเลยครับตั้งแต่เช้ามาแล้วนะครับ ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้เช้าอยู่ นะครับ ก็เฮ็ดให้ บรรยากาศก็ เปียกไปตามๆกันนะครับ เนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาใส่บาตรนะครับไปครับก็นี่แหละครับ คนห้ามก็ได้เนาะ เมื่อถึงเวลาก็ต้องไป ก็ต้องจากนะครับ เหลือไว้แต่คุณงามความดี นะครับที่ หลงเหลือไว้ให้จดจำนะครับ ซึ่งพ่อตู้บุญ เราก็ โอ้นะครับ ผ่านมาในอายุก็90กว่าปี92นะครับ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรง แต่พอถึงเวลานะครับ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นแป๊บเดียวนะครับ ก็กลับไป จากไปด้วยโรคชรานะครับ อายุหลายเนาะ แต่ว่าก็ ลูกหลานก็หลายนะครับลูกหลานก็ หลายนะครับคนมาก็หลายลูกหลานมาครบสุผู้สุคนนั่นแหละนะครับ มาร่วมงานนะครับมา แสดงความอาลัยมาแสดงความเสียใจเนาะ มื้อนี้ก็ตั้งกองบุญนะครับ เฮ็ดบุญกุศลอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อตู้นะครับตามประเพณีความเชื่อเนาะ แอดก็ มาเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน นะครับเก็บไว้ในความทรงจำเพื่อ ลูกหลานเพิ่นไม่เห็นนะครับก็จะได้ เป็นความทรงจำนะครับเวลาคิดฮอดประตูเนาะ มืองานไผมาแน่นะครับ แต่ว่าก็ มาครบทุกคนนะครับลูกหลานนะครับมา ร่วมงานมาแสดงความอาลัยแสดงความเสียใจมาส่งสการพ่อตู้ครั้งสุดท้ายนะครับ ช่วยกันเขย่ากันนะครับ โอ้ยฝนตก ฝนตกแต่เช้า
เจ้าหาออกไป กันทักษะ
เดี๋ยวเจ้ากัน
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สห
โอ้มื้อนี้ฝนตกครับพี่น้องแต่เช้าเลย
สมาภินิ มิตาสาวุธังตังคลีเมฆาระ
บ่ได้เช้าเหรอ
อุทิตาโครัสเสนามาระทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโทตันเต
ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของการทำบุญให้
ทัสสะ ภวตุเต
พ่อใหญ่
ชยมะ
บุญ
คารานิมาราติเร
เทพขาม นะครับ ลูกหลานก็ทยอยมาหลังจากหลายมื้อ
กมภิ ทิตาสาปรันติงโครัมปนารวกมะ
ฝนก็ตกพอฝน โอ้ยนะครับแต่เช้าแล้วนะครับ
พยาขังขันเตียสุทันตวิธินาทิตวามุนินโทตันเต
มันได้เศร้าอยู่
ชะสาภวตุเตชยมะคารานินารา
เอามีอะไรเขาก็ถวายอร่อยไหมนี่ ไป ตัด
สัมพุทธัสสะ สัพเพภันเตสังโฆชานาตุ ขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังธรรมข้าพเจ้า บัดนี้ ได้มีทายกทายิกาชาวบ้านโพนทอง
สุชยมังคาเลอปาลาทิตาบัลลาเกสีเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานาอัปปปะโตปะโมทันติสุนาคตังสุมังภะ สุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพลัมมจาริสุปาทาขีนังกายกรรมวาจากรรมังปาทาขีนังปาทาขีนังมโนกรรมังปะทีนิเตปาทาขีนังปาทาขีนานิกาตวานาลพันตเต ปาทาขีเนสาธุ
ครับก็เสร็จสิ้นทางศาสนาเฮาเนาะครับเนาะ หลังจากเนาะครับเนาะ พระคุณเจ้าเพิ่นสันประหารเรียบร้อยแล้วก็ เราพี่น้องเฮาเด้อ ก็ เราพี่น้องเฮากับขนเครื่องกองเนาะครับลงไปทางวัดเฮานะครับเด้อ ครับคืออัฐินี่ก็คือผมว่ามาเลยละเมื่อเช้านี้เนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดสร้างบ้านสร้างนั่งไว้อยู่วัด เจ้าคณะอำเภอเนาะ หลังจากที่เฮาไปส่ง ของกองบุญเฮาแล้วฮอดวัดให้อยู่ผู้แล้ว กับพี่น้องเฮาก็กินข้าวกินน้ำใจเย็นๆแล้วค่อยเอาไปใส่ มองที่เพิ่นสร้างไว้อยู่วัด เจ้าคณะอำเภอเนาะครับเนาะครับ แล้วพวกขากาผู้ดีเสร็จสิ้นในเด้อถ้าว่าไปพุ่น กาไปนำพระคุณเจ้าแล้วก็มนต์พระคุณเจ้าเพิ่นมาเฮ็ดให้อยู่วัดเด้อครับเด้อ ผมก็เป็นทายกกันคือเสร็จสิ้น อยู่บ้านเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ที่ไปพุ่นกานี่ไปเชิญเพิ่นมา
จื้นจื้นจื้น
ทำพิธีทาง ที่เอาอัฐิเข้า ปัจจุธาตุเนาะครับเนาะวัด เจ้าคณะอำเภอของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับเอาต่อไปก็ที่ได้มอบไม้ให้ทั้งผู้ใหญ่บ้านเฮา เชิญพี่น้องเฮาถ่ายกินข้าวกินปลาครับเอาเชิญเด้อผู้ใหญ่บ้าน
เป็นไงขันเป็นไง ขันเจ้า
เอาพี่น้องเฮากินข้าวกินปลาก่อนเด้อ กินข้าวเซฟๆตามสายฝนเฮาซะก่อน มันนี่ก็ตกดี ครับ ไปดูไม่ใช่ภาพเนาะไม่ใช่ภาพไป เอาไปแจกให้พี่น้องเขากิน ให้อิ่มหนำสำราญเนาะครับเนาะ ไม่ใหญ่ออกไปกินข้าวแล้วเนาะ ลูกกินได้บ่ไม่ใหญ่ กินข้าวกับสายฝนไม่ใหญ่
เอาของหวานไปแล้วน้ำ
ครับ ก็ ผู้ข้าก็จะขอขอบคุณ พี่น้องนะครับเด้อ ที่มาซอยในงานครั้งนี้ พร้อมผู้นำ พร้อมคณะกรรมการ พี่น้องทุกคน มาจากบ้านใน มาจากบ้านพุนทองบ้านใกล้ชิดติดกันเนาะครับเนาะ เพิ่นก็มาซอยจนว่าเสร็จสิ้น แบกพานเนาะครับ ผู้ข้าก็ขอขอบอกขอบใจ ขอบคุณพี่น้องมาซอยคุณแม่ลี ของเขาเนาะครับเนาะมื้อนี้จนเสร็จสิ้น ทั้งฝ่ายแม่ครัว ก็ได้เฮ็ดอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นเนาะครับเนาะ ผู้ข้าหรือ พ่อใหญ่ก็ขอขอบอกขอบใจเด้อที่มาซอยงานจนรุ่ล่วงไปด้วยดีสำเร็จเนาะครับฝ่ายผู้นำ
นั่นสิว่า ไม่ใช่แขนก็ว่ามาผมเดียว
เฮ็ดอะไรก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เงินให้ได้เงินทองให้ได้ทอง
จะพ่นเนื้อหนูเอาสาดใส่ถ้าคนจะพ่น เอาขึ้นให้มันเบิดเลย
แขกเรือไปเมื่อรถมื้อนั้นก็ได้
น้ำชายเลยแซ่ หน้าคนสวยคนน่ะน้ำชายจะเขียวเลยคุณ น้ำชายจะหน้าคนสวย
ทายแล้วจ้า เว้าเรื่องตีผัวชื่อนี่ล่ะจ้าเมื่อคืนนี่ตีผัวจ้าผัว
อ๋อเมื่อคืนนี่ซ้อมผัว
จ้า
คือซ้อมเพิ่นไปหยัง
อัน กวนประสาทจ้าจ้านั่งสั้นให้โลอยู่กับมันด่าอยู่หั่น ลุกขึ้นมาถีบน่ะเอิกหงายแล้วจ้า แจ๋ว
เจ้า
ยินว่าเอามาสัมภาษณ์ป้าก่อนบัดนี้
เออ
แล้วอัน
ด่าพ่อด่าแม่มาหลายเที่ยแล้วเด้อบัดนี้คันได้ยินได้อีกบัดนี้ป้าสิจัดการเด้ออย่าสุมาด่าพ่อด่าแม่อีกเด้อคันด่ายายกุลนี่อย่ามาด่าพ่อด่าแม่ยายสมศรีเด้อ ด่าอีกทะรุ่นสิย่างก็ไปตีปากรถฮู้ว่ามันผิดอยู่แต่ว่าสิตีเด้อบัดนี้เด้อสิบอกไว้ตั้งมื้อนี้เป็นต้นไป
สิตีน้องเขยบ่บัดเนี่ย
ตีน้องเขยตัวน้องเขยมาด่าพ่อด่าแม่เนาะ ผิดใจหยังให้ด่าเมียจะมาด่าพ่อด่าแม่ยายสมศรีอีกเด้อบัดนี้เด้อ แขวเจ้าเกษียณเล่มนะเศร้าตอนนั้นประเมินให้สูงพร้อม
เอาละครับบัดนี้
เอาเท่านี้ละบัดนี้
ฝากถึงน้องเขย
สิจัดการน้องเขยบัด
หัวยายกุล
ซักประวัติมาแล้วว่าด่าพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านี่ดู
โอ้
ด่าตะโคดพ่อโคดแม่
ฮะ
สิจัดการนะบัดนี้ยายได้ยินบัดใดสิย่างก็ไปใส่เลย
โอ้
ปากกันไหนระวังไว้ดี
ฮะเอาขอบคุณ เอาเนี่ยพ่อใหญ่สมศรีฝากถึงน้องเขย มียังฝากถึงน้องเขยอยู่บ่
โอ้ยนี่จะกูจะบอกยายทุกทีไปด่าแหละด่าผมผิด ด่ามาอยู่นี่นี่นึงด่า หาขาวๆไปเฮ็ดท้อง
คุณยายอายุจะปีแล้ว
โอ้ย80
86 17แล้ว
6แล้ว
สุขภาพร่างกายเป็นยังไง สุขภาพเป็นยังไงแข็งแรงดีบ่
บ่ปานใดล่ะซุมื้อ ความดันอยาก สูงตะกี้ความดันปกติ
เว้าเรื่องถ้วยนี่เพิ่นสิเอามานี่เช็คเพิ่นจังสิเช็คของจังสิเอาไปเพิ่นว่า
ความดันสูง
กินก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับ
ครับผม
บ่คือเก่า
บ่คือเก่าปานใด
เก่าเนาะ
ครับ
แต่ว่าหันไปบ่อยู่ว่าเซา
ได้ยินอยู่บ่ล่ะหลานถามมันนะ
ฮะ
หลานถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ยินอยู่บ่
ก็ได้ยินได้
เจ้าออกทั่วประเทศนี่นี่เว้าไปเลย
ไหว
บ่แม่นแม่นอีหลีเปิดแล้วเบิ่งแล้วโทรศัพท์เห็นแม่ใหญ่อยู่ในหั่นโลดนี่
เออ เอามียังเพิ่มเติมบ่
ฮะ
มียังเพิ่มเติมบ่อยากว่ายังบ่
อยากมีหยังล่ะเนาะ
พอหัวออกโทรศัพท์เพิ่นบ่อยากบอกเลยบัดนี้ เอาละครับพิธีการต่างๆก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เก็บกองบุญนะครับเก็บหมอกเก็บหมอนเก็บเสื้อไปวัดนะครับ ก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนนั้นไว้เนาะ เก็บตอกเก็บเต็นท์นะครับรื้อตอกรื้อเต็นท์นะครับ เช็คจานเช็ค ถ้วยเอาไปคืนวัดนะครับยืมมันมาใส่งานสอยงานเนาะเอามาใส่ อาหารการกินนะครับตอนนี้กำลังหาคนมาเก็บเต็นท์ทยอยเก็บ นี่นะครับเพื่อนบ้านเพิ่นกลับมาซอยเสร็จนะครับมาเช็คจานนะครับว่า ครบบ่เนาะที่เอามาเนาะ มา เสร็จมาถูนะครับเอาจานเก็บไว้นะครับเตรียมเอาไปขึ้น นะครับ เอาไปขึ้นวัดนะครับ ยืมมานะครับ ซอยกันคนละไม้คนละมือ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับพิธีการต่างๆเนาะตั้งแต่มื้อแรกนะครับงานสวดอภิธรรมงาน ฌาปนกิจต่างๆนะครับแล้วก็มื้อนี้ก็เฮ็ดบุญกระดูก ลูกหลาน บางส่วนก็ ทยอยลงกรุงเทพนะไปเฮ็ดงานเฮ็ดการคือเก่าเนาะ ส่วนคนที่อยู่ก็ซอยกันเก็บซอยกันกวาด ดูแลพื้นที่ให้กลับมาคือเก่านะครับ แล้วก็ นู่นล่ะครับเอาไว้ เทนาเนาะงาน บุญกระดูก อาจสิจัดหรือว่าจังไดก็ถ้าเบิ่งทีนึงว่าพี่น้อง สิพร้อมกันมื้อใดนะครับ แต่ว่าพิธีการของ งานมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ แอดก็ สิเดินทางลงกรุงเทพคือกันนะครับมื้อสองมื้อนี่แหละนะครับ ก็ในรอบโอ้หลายปีนะครับมาบ้านเกิดเนาะ ก็ดีใจพี่น้องหลายคนก็ ลูกหลานบ่ค่อยได้เห็นกันก็มานะเจอกันงานนี้นะครับ มาแสดงความอาลัยแสดงความเสียใจ กับพ่อตู่บุญนะครับ นี่ครับ ตอนนี้พี่น้องชาวบอกชาวบ้านก็ซอยกันคนละไม้คนละมือ รื้อเต็นท์ เก็บจอกเก็บจาน ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก็เสร็จสิ้นพิธีการต่างๆเอาละนะครับ รื้อตอกรื้อเต็นท์ละ เอาฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่เด้อนะครับเป็นกำลังใจกันครับ